สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เหมียวน้องป๋อค่ะ วันนี้แม่เหมียวมีวิธีในการดูแลสุขภาพผิวหน้าแบบธรรมชาติมาแนะนำนะคะ มีส่วนผสมสองอย่างนะคะ ก็คือว่านหางจระเข้กับมะนาวค่ะ ไปดูวิธีการทำกันค่ะ ส่วนผสมมีว่านหางจระเข้แล้วก็มะนาวนะคะ เราก็ผสมสองอย่างนี้นะคะ ให้เข้ากันค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ปอกเปลือกเลยนะคะ ว่านหางจระเข้นะคะ ก็จะทำให้เรานะคะ มีผิวที่นุ่มชุ่มชื่นมากขึ้นนะคะ กระชับรูขุมขนนะคะ ทำให้หน้าอิ่มน้ำค่ะ แล้วก็ดูไม่แก่ก่อนวัยอันควรนะคะ ทำให้หน้าดูเด็กขึ้นนะคะ ปอกเสร็จแล้วล้างน้ำค่ะ ล้างน้ำเสร็จก็แม่เหมียวก็ใช้ช้อนส้อมนะคะ ขูดลงไปเลยค่ะ เป็นวิธีแบบธรรมชาติมากเลยนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ แม่เหมียวก็จะใช้มะนาวค่ะ นี่ค่ะ เราบีบลงไปในถ้วยเลยนะคะ ผสมให้เข้ากันค่ะ มะนาวนะคะ ก็มีกรดซิตริกทำให้ผิวหน้าเรานะคะ ขาวกระจ่างใสมากขึ้นนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวผสมให้เข้ากันแล้วก็ไปพอกหน้ากันค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาทำการพอกหน้ากันค่ะ ว่านหางจระเข้กับมะนาวนะคะ พอกให้ทั่วหน้าค่ะ พอกทิ้งไว้ สิบห้า นาทีนะคะ ผ่านไป สิบห้า นาทีค่ะ แม่เหมียวล้างหน้าแล้วนะคะ นี่ค่ะ หน้าแม่เหมียวก็ดูขาวกระจ่างใสขึ้นนะคะ แม่เหมียวฝากสูตรดีๆเป็นธรรมชาติด้วยนะคะ สูตรนี้ก็ทำให้ผิวหน้าเราดูเด็กลงอิ่มน้ำนะคะ แล้วก็หน้าขาวกระจ่างใสมากขึ้น ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ